สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้แต่ว่าไม่ใช่รายการตามติดชีวิตช้าง วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่อำนาจ
วันนี้เราจะมามอบกระเช้านะครับ อาหารให้กับน้องช้างครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เราจัดขึ้นในแฟนเพจนะก็คือโครงการส่งความสุขให้กับน้องช้างในช่วงปีใหม่นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ร่วมบริจาคกับเราเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้ก็จะถือว่าเป็น EP แรกของการเลี้ยงอาหารน้องช้างเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวจะมี
<laughs>
EP ต่อๆไปอีก นี้ก็จะเห็นว่าพี่ควานนะคะ ก็จะมารอรับกระเช้าอาหารของน้องช้างนะคะซึ่ง
ซึ่งเราได้ตัดเตรียมไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่เราหรอกเขา
<laughs>
<laughs> เราจะให้พี่อำนาจอ่านชื่อก่อน ผู้ที่ได้ร่วมบริจาคนะคะ ในวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาเนาะว่ามีทั้งหมดกี่ท่านนะพี่อำนาจ
ตั้งแต่วันที่ 24 33 ท่านนะครับ
33 ท่านนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
ก็สำหรับลำดับที่1นะครับของ คุณธัญรัตน์นะครับเจริญธรรมวัฒน์นะครับลำดับที่2ของคุณนิสราตรีสังนะครับลำดับที่3คุณแสงจันทร์นะครับ ลำดับที่4คุณปัณพัฒน์นะครับ
เราจะเดิน
กิรติบารมีรัตน์นะครับ ส่วนลำดับที่5นะครับคุณพิทยาพรนะครับ อนวัชนาการนะครับ ลำดับที่6นะครับคุณ มนภานะครับสุขวานิชเนาะสุขวานิชนะครับลำดับที่7คุณสุขใจครับลำดับที่8คุณชานีจันกรดนะครับลำดับที่9คุณ ชัชมาลานะครับธัญศรีรัตน์นะครับลำดับที่10คุณเอื้อมพรนะครับลำดับที่11คุณพัทิมานะครับลำดับที่12คุณธีรนุชนะครับรัตนเสนีนะครับลำดับที่13นะครับคุณสันทนาศรีนานุรักษ์นะครับ ท่านที่14นะครับคุณปิยพรรุ่งเรืองนะครับท่านที่15คุณวิภาสุจินนะครับท่านที่16คุณถนอมขวัญคัสเซนนะครับลำดับที่17คุณสุรพีแย้มจิตนิ่มนะครับลำดับที่18คุณจิตรานะครับลำดับที่19คุณพิมพการรีเกลนะครับลำดับที่20คุณพจนันร่มสนนะครับลำดับที่21คุณวิโรจน์นะครับเลขวณิชขจรนะครับ คนที่22นะครับคุณธีรพรจิตวิริยธรรมนะครับลำดับที่23นะครับ คุณ ชาลิสานะครับลำดับที่ 24 คุณชิชนกนะครับลำดับที่ 25 นะครับ คุณมนทินียงวิกุลนะครับลำดับที่ 26 คุณปิยพรพงธรรมนะครับลำดับที่ 27 คุณดวงสมรนะครับ คุณดวงสมรทรัพย์สนองนะครับลำดับที่ 28 คุณปิยดาไทยแท้นะครับลำดับที่ 29 คุณธิติพรดินทราวิไลนะครับลำดับที่ 30 นะครับ คุณจรินพรนะครับลำดับที่ 31 คุณออนนิชาสายหินทองลำดับที่ 32 นะครับ คุณรัศมีตั้งพิทยาเวชนะครับ แล้วก็ท่านที่ 33 นะครับ คุณชานนท์นะครับ
ขอบพระคุณทั้ง 33 ท่านเป็นอย่างสูงนะ
ตอนนี้ก็ได้แจกจ่ายไปให้กับ น้องช้างนะครับ แล้วก็โดยพี่ควานเนี่ยก็ได้มาหยิบตะกร้านะครับ เพื่อเอาไปให้น้องช้าง ซึ่งก็จะมีอาหารที่หลากหลายนะครับ อย่างที่เราได้เห็นก็จะมีทั้งพืชผักและก็ผลไม้นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเดินไปดูว่าน้องช้างได้รับประทานอาหารเป็นอย่างไรทำไมบ้าง
มาเดี๋ยวเราช่วยถือ จากน้องช้างนะครับเป็นสัตว์ที่ น้องช้างเขากินช้านะครับ ก็เลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องเรียนของช้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการแสดงรอบบ่าย ซึ่ง
ครับ
เราจะทยอยเลี้ยงกระเช้าอาหารน้องช้างนะคะ ให้ครบวันนี้จำนวนทั้งสิ้น 85 ตะกร้าด้วยกัน ก็ถือกันจนแบบว่า <laughs> ต้องให้พี่ควานช่วยด้วย
จนบางอย่างเราต้องจัดใส่สโตกไว้บ้างนะครับเนาะใช่ครับ
ขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมส่งความสุขให้กับน้องช้างทั้ง 33 ท่านนะคะ ในวันที่ 24 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้เราก็ได้ทยอยเลี้ยงให้ทั้ง
ครับ
33 ท่าน ซึ่ง 33 ท่านนี้นะคะ เป็นเงินจำนวนประมาณ 8,500 บาท ซึ่งก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 85 ตะกร้าในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องเลี้ยงให้หมดค่ะมาค่ะ
เฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้วด้านนี้แล้วครับ
พี่ควานบอกว่าน้ำลายย้อยแล้วนะคะ
สี่ สาม
สำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจในการส่งความสุขให้กับน้องช้างนะคะสำหรับทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคกันมาในวันที่ 24 ธันวาคมจำนวน 33 ท่านนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงิน 8,500 บาท 85 ตะกร้าในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ที่ได้เลี้ยงกับน้องช้างนะคะ เราสองคนต้องเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนของน้องช้างนะคะ ซึ่งขนาดตัวเราก็ใกล้เคียงกันนะคะขอได้ขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ ใช่
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการส่งความสุขในครั้งนี้จะให้ทุกๆท่านนั้นได้มีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองในปีใหม่นี้นะคะ
ในช่วงปีใหม่นะครับเนาะน่า
ใช่ ได้เลี้ยงสัตว์ใหญ่ตั้งแต่ต้นปีเราจะไม่มีความอดอยากยากจนใด ๆนะคะปีนี้จะเป็นปีที่เราร่ำรวยยิ่งใหญ่อลังการใช่ค่ะ
<laughs> สมบูรณ์นะครับนะมีกินมีใช้ตลอดทั้งปีนะครับ
ใช่ค่ะ
And we would like to say thank you for everyone นะ who donation the like the food นะ
ฟูด
the food to our elephant. This is a kind like it's kind like when you couldn't come to travel here now you can like feed the elephant by like your donation like this
อ่ะ อือหือ อือหือ
so we gonna send that message and also giving the food to the elephant.
ใช
And for today we already serve like for the 33 นะ
่
person นะ in the 85 นะ basket for the elephant food, and we also make kind like the banquet นะ for the elephant, and they like very happy for today นะ
อือหือ อือหือ อือหือ
they very very happy for today. So we would like to say thank you for everyone again
ค่ะ
ครับ
และโอกาสหน้าเราจะไปเลี้ยงน้องช้างกันที่ไหน เพราะว่ายังเหลือยอดเงินบริจาคอีกหลายวันด้วยกันนะคะติดตามได้ในตอนหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ